ครับท่านผู้ชมครับก็ในช่วง เช้าถึงเที่ยงวันนี้นะครับ พาทุกท่านมาเช็คฝนสดนะครับ ก็คืออัปเดตข้อมูลฝนที่กำลังตกอยู่ณเวลานี้นะครับ ดูจากแผนภาพนะครับมีกลุ่มฝนใหญ่ๆสองกลุ่มนะครับซึ่งคิดว่า มีแนวโน้มที่จะ ส่งผลกระทบต่อพื้นที่ที่ฝนกำลังจะเคลื่อนที่ผ่านนะครับ สำหรับกลุ่มฝนใหญ่สุดท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่าอยู่แถวประเทศเวียดนามนี่ครับ แถว ประเทศเวียดนามแล้วก็กำลังเคลื่อนที่เข้ามายัง ประเทศลาวนะครับ แล้วก็ น่าจะต่อมายังประเทศไทยนะครับชุดใหญ่สุดชุดนี้นะท่านผู้ชมดูทิศทางการเคลื่อนที่ของเขานะครับ ในขณะเดียวกันก็อีกชุดหนึ่งก็กำลังตกอยู่ณเวลานี้ก็คืออยู่แถว นี้นะครับประเทศลาวนะครับรอยต่อระหว่างลาวกับ ไทยนะครับก็คือแถว โซนนี้นะครับแถว นครพนมบึงกาฬนี่นะครับที่กำลังตกอยู่ณเวลานี้นะครับ แล้วก็ฝนชุดใหญ่อีกชุดหนึ่งนะครับนี่นะครับอยู่ตรง ตรงนี้นะครับแถวประจวบคีรีขันธ์นี่นะครับหัวหินนี่นะครับ แล้วก็ทิศทางกำลังจะเคลื่อนตัวเข้ามายังในส่วนของ ภาคตะวันออกนะครับ ระยองจันทบุรีและตราดนะครับนี่คือข้อมูลอัปเดตล่าสุดในช่วงเช้าถึงเที่ยงวันนี้นะครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นก็จังหวัดเหล่านี้ระวังนะครับเดี๋ยวดูในส่วนของลักษณะกลุ่มเมฆนะครับ เมื่อดูดาวเทียมนะครับดูภาพถ่ายทางดาวเทียมจะเห็นนะครับว่ากลุ่มเมฆมหึมาขนาดใหญ่นะครับ กำลังเคลื่อนตัวดูทิศทางนะครับกำลังเคลื่อนตัวเข้ามา ในส่วนของจากประเทศเพื่อนบ้านก็คือจาก ลาว จากประเทศเพื่อนบ้านก็คือจากเวียดนามนะครับมายัง ลาวแล้วก็น่าจะเคลื่อนที่ต่อมายัง ประเทศไทยนะครับในช่วง น่าจะสายๆถึงเที่ยงวันนี้นะครับก็น่าจะเห็น ในลักษณะความชัดเจนของฝนกลุ่มนี้นะครับ แล้วก็อีกกลุ่มใหญ่ชนิดกลุ่มใหญ่กลุ่มหนึ่งนะครับอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรง ภาคใต้นี่นะครับภาคใต้ตอนบนนะครับกำลังจะเชื่อม เข้ามายังในส่วนของภาคตะวันออกนะครับที่กำลังกำลังเคลื่อนเข้ามาตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ในส่วนของสายถึงเที่ยงวันนี้ น่าจะมีกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่นะครับที่ส่งผล ต่อหลายๆพื้นที่จังหวัดนะครับโดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่แถวอีสานตอนบนนะครับน่าจะได้รับในส่วนของฝนก่อนแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นในส่วนของ จังหวัดอื่นแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับภาคใต้นะครับแถวประจวบคีรีขันธ์แล้วก็เชื่อมต่อไปยังตะวันออกนะครับน่าจะได้รับในส่วนของกลุ่มฝนแล้วก็อาจจะเชื่อมมาถึงในส่วนของภาคกลางด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูเรดาร์นะครับเรดาร์กลุ่มฝนนะครับ ไปดูเรดาร์กลุ่มฝนก็จะเห็นว่านี่นะครับ กลุ่มฝนกลุ่มใหญ่ตัวนี้อยู่ตอนนี้ก็คืออยู่ระหว่างประเทศลาวกับ ประเทศไทยนะครับก็คืออยู่ตรงแม่น้ำโขงนี่นะครับ ตั้งแต่นครพนมนะครับศรีสงครามแล้วก็ไล่มาจนถึงบึงกาฬนะครับก็คือปากคาดพรเจริญนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มฝนดูทิศทางของกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับกำลัง เหมือนกับแช่นะครับตกแช่แล้วก็น่าจะตกหนักแล้วก็น่าจะค่อยๆคืบคลานเข้ามานะครับในส่วนของกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับนี่นะครับ ที่เป็นกลุ่มใหญ่นะครับที่อยู่ตรงรอยต่อระหว่างชายแดนไทยกับลาวนี่นะครับ แล้วก็ จะมีอีกกลุ่มใหญ่นะครับอีกกลุ่มหนึ่งที่เสริมเข้ามานะครับก็คือกลุ่มหลังนะครับที่กำลังเคลื่อนที่อยู่นะครับข้างบนนู่นนะครับ น่าจะเข้ามาสมทบกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวช่วงบ่ายจะมาอัปเดตฝนกลุ่มนี้อีกทีหนึ่งนะครับว่ามีทิศทางจะไปยังไงนะครับ แต่ลักษณะแนวโน้มดูแล้วเนี่ยน่าจะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยในส่วนของอีสานตอนบนก่อนนะครับ แล้วก็อาจจะมีผลต่อภาคเหนือแล้วก็ ภาคอื่นในโอกาสต่อไปนะครับอีกกลุ่มหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมกลุ่มใหญ่เช่นกันนะครับอยู่แถวพม่านี่นะครับ รอยต่อระหว่างพม่ากับประเทศไทยก็คือ ทางด้านตะวันออกนี่นะครับตะวันตกนี่นะครับประเทศพม่าแล้วก็ อยู่ระหว่างเพชรบุรีกับประจวบคีรีขันธ์นี่นะครับกำลังเคลื่อนตัว จากฝั่งพม่าเข้ามายังในส่วนของประเทศไทยก็คือแถวชะอำแถวหัวหินปราณบุรีนะครับกุยบุรีเพชรบุรีนี่นะครับ แล้วก็น่าจะเคลื่อนที่ต่อมายิ่งนี้นะครับก็คือมาต่อยังแถวข้าม อ่าวไทยรูปตัวกอมายังแถวชลบุรีนะครับสัตหีบพัทยาระยองนะครับแล้วก็ อีกชุดหนึ่งอยู่แถวนี้นะครับตราดจันทบุรีนะครับ ตราดจันทบุรีที่กำลัง มีฝนกลุ่มใหญ่อีกกลุ่มหนึ่งอยู่ณเวลานี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าน่าจะเป็นฝนกลุ่มใหญ่ในวันนี้นะครับในเช้าถึงเที่ยงวันนี้ แล้วก็บ่ายก็น่าจะมีอีกชุดใหญ่เข้ามานะครับ นี่คือกลุ่มฝนล่าสุดที่เจอนะเวลานี้นะครับช่วงเช้าถึงเที่ยงนะครับจับตาดูชุดนี้นะครับว่าจะเขาจะไปทางไหนนะครับจะเคลื่อนที่ลงมาหรือว่า จะเคลื่อนที่ขึ้นไปนะครับแล้วก็จะมีตัวที่เข้ามาเสริมตัวนี้นะครับดูทิศทางของตัวนี้ที่อยู่ข้างบนนี้นะครับ ดูลักษณะการเคลื่อนที่นะครับก็คือเหมือนกับเคลื่อนที่ลงมาอย่างข้างล่างนะครับ ค่อยๆเคลื่อนที่ลงมาข้างล่างเพราะฉะนั้นฝนชุดนี้ถือว่าชุดใหญ่นะครับตอนนี้อยู่แถวประเทศเพื่อนบ้านนะครับก็คือ แถวประเทศเวียดนามนะครับ นี่คือข้อมูลนะครับในส่วนของกลุ่มฝนที่กำลังตกอยู่ณเวลานี้นะครับ ซึ่งเมื่อไปดูในส่วนของเรดาร์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับดูเรดาร์กลุ่มฝนนะครับ เรดาร์กลุ่มฝนชุดใหญ่ก็คือนี้นะครับจะอยู่ที่กำลัง อยู่ประเทศเพื่อนบ้านเลยนะครับก็คือตรวจเจอตอนนี้ก็คือแถวบึงกาฬเริ่มจะมีฝนปรอยๆนะบึงอำเภอเมืองบึงกาฬนะครับ อำเภอบุ่งค้าบึงกาฬนะครับเซกาบึงกาฬบางส่วนนะครับแล้วก็บึงโขงหลงบางส่วนนะครับบ้านแพงนครพนมบางส่วนนะครับท่าอุเทนบางส่วนแล้วก็ศรีสงครามนครพนมบางส่วนที่เหลือก็กระจายอยู่แถว นครพนมนะครับนี่คือกลุ่มฝนที่กำลังจะ แผ่ลงมาในช่วงเช้าถึงเที่ยงนี้นะครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็จะอยู่แถวเดี๋ยวไปดูเรดาร์นี่นะครับสมุทรสงครามจับได้นะครับก็จะอยู่แถวนี้นะครับ กำลังจะเคลื่อนที่เข้ามายังประจวบนะโซนนี้แล้วก็อีกกลุ่มใหญ่ที่กำลังตกหนักอยู่นะเวลานี้ก็คืออยู่แถวอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ อำเภอเมืองระยองอำเภอบ้านค่ายระยองอำเภอบ้านฉางระยองอำเภอบางละมุงนะครับ อำเภอสัตหีบนะที่กำลังตกหนักอยู่ณเวลานี้นะครับ ในส่วนของกลุ่มฝนที่เป็นกลุ่มฝนในช่วงเช้าถึงเที่ยงวันนี้นะครับ แล้วก็ถ้าดูกลุ่มฝนภาคกลางตอนนี้ก็ยัง ยังไม่เจอนะครับกำลังฝนกำลังเคลื่อนที่เข้ามานะครับเพราะฉะนั้นก็ ไปดูในส่วนของเรดาร์อุบลเรดาร์ขอนแก่นนะครับที่เป็นแกนกลางของภาคอีสานนะครับก็จะเจอกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่กลุ่มนี้เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวมาลุ้นในส่วนของฝนกลุ่มนี้นะครับท่านผู้ชมว่า มีแนวโน้มที่จะลงมามากน้อยขนาดไหนนะครับแล้วก็ อาจจะส่งผลทำให้ฝนตกหนักใน บ่ายถึงเที่ยงนี้นะเดี๋ยวจะมาอัปเดตข้อมูลให้ท่านผู้ชมได้ ได้รับชมอีกครั้งหนึ่งนะในส่วนของกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับ ก็เป็นกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่นะครับที่น่าจะ มีผลกระทบพอสมควรนะครับ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตนะครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวช่วง เที่ยงเช้าเที่ยงบ่ายก็จะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ